สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับจันทร์ฝันร้ายรายการที่ไม่เคยลงวันจันทร์อีกแล้วนะครับคือช่วงนี้เนี่ยเราจะลงส่วนใหญ่จะเป็นวันศุกร์นะก็จะพยายามหาเรื่องราวน่ากลัวเรื่องราวลึกลับแปลกๆเนี่ยมาเล่ากับทุกคนฟังแบบสั้นๆอย่างนี้นะครับในทุกๆวันศุกร์นะแต่ว่าชื่อรายการจันทร์ฝันร้ายเพื่อนๆไม่ต้องตกใจอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยก่อนจะไปเริ่มฟังเรื่องราวนี้กันนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับและที่สำคัญกดปุ่มติดตามมาด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่น้ำมันลงคลิป อี พี ใหม่ๆนะและเดี๋ยวเรื่องราวในวันนี้จะน่ากลัวขนาดไหนไปติดตามกันในจันทร์ฝันร้าย อี พี นี้ครับหนังผีเกาหลีเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริงนะโดยมันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันเก้า นะเดี๋ยวเราจะเล่าย้อนกลับไปนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับเรื่องราวผีในวันนี้เรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้นในสถานีอกซูของประเทศเกาหลีนะครับซึ่งมันเป็นสถานีเหมือนสถานีรถไฟบ้านเราเนี่ยแหละและทีนี้คือด้วยความที่ว่าสถานีแห่งนี้นะครับก็จะเป็นสถานีที่มีผู้คนเนี่ยมักจะมาถ่ายรูปอยู่เป็นประจำนะเพราะว่ามันมีการตกแต่งที่ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวจนกระทั่งในปี สองพันเก้า หรือปีที่เกิดเรื่องนั่นเองนะครับได้มีชายคนหนึ่งนะมารอขึ้นรถไฟในช่วงเวลากลางคืนโดยชายคนนี้เนี่ยก็เดินเล่นโทรศัพท์ไปนะครับเดิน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 ไปจนกระทั่งไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในท่าทางที่กำลังแปลกมากๆเลยเธอเนี่ยทำท่าเหมือนกำลังฟ้อนรำหรืออะไรสักอย่างนะแต่ประเทศเกาหลีเขาไม่มีรำเหมือนประเทศบ้านเรานี่ไงเลยทำให้ชายคนนี้เนี่ยเข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเมานะครับแล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็มีอาการโซซัสโซเซทำท่าแปลกๆนะจนกระทั่งผู้ชายคนนี้เนี่ยก็เลยแอบถ่ายรูปนะเพราะว่าเขาเนี่ยตั้งใจว่าเอ้ยเดี๋ยวจะเอาไปโพสต์ลงขำๆในเหมือนกับพวกโซเชียลมีเดียอะไรของเขาแล้วกันอ่ะผู้ชายคนนั้นก็ถ่ายรูปนะครับในระหว่างที่ถ่ายรูปเนี่ยปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็มีท่าทางที่มันแบบเออเหมือนนางรำอ่ะประหลาดขึ้นไปเรื่อยๆประหลาดขึ้นไปเรื่อยๆจนสุดท้ายผู้หญิงคนนี้นะครับเอาหัวเนี่ยไปโขกกับเสานะครับจนกระทั่งเลือดเนี่ยมันไหลอาบหน้าลงมานะและผู้ชายคนนี้เนี่ยก็โพสต์ลงไปในในโซเชียลมีเดียของเขานะครับว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้เขาทำอะไรแปลกๆอยู่นะนู่นนี่นั่นแต่ในระหว่างที่ผู้ชายคนนั้นโพสต์อยู่เนี่ยก็มีชาวเน็ตหลายๆคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพของเขานะว่าเอ้ยระวังนะเป็นผีสาวที่สิงอยู่ในสถานีแห่งนั้นหรือเปล่าระวังมาเอาชีวิตไปนะอ่ะผู้ชายคนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับเพราะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นผู้หญิงเมาแหละไม่น่าจะมีอะไรนั่นนี่เองแหละเป็นการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายของผู้ชายคนนั้นในขณะที่กำลังมีชีวิตอยู่พอมาในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับมีคนพบเจอกับร่างของผู้ชายคนนี้นะครับนอนเสียชีวิตอยู่ที่รางรถไฟนะโดยสาเหตุในการเสียชีวิตก็คือถูกรถไฟทับนั่นเองนะครับโอ้โหเป็นสภาพที่ค่อนข้างที่สยดสยองมากๆเลยทีเดียวนะซึ่งในเวลาต่อมานะครับข่าวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโด่งดังเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าผู้คนเนี่ยต่างลือกันนะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยน่าจะโดนผีผู้หญิงคนนั้นนะครับมาเอาชีวิตไปเพราะว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นวิญญาณของผู้หญิงมากกว่านะที่มาหลอกหลอนผู้ชายคนนี้จนกระทั่งเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปถึงสองปีนะครับในปี สองพัน พันสิบเอ็ด ในปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองเนี่ยจู่ๆนะครับก็มีนักเขียนการ์ตูนชาวเกาหลีคนหนึ่งนะครับได้เขียนเรื่องราวผีสาวของ Oksu Station เรื่องที่มันคล้ายกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เลยนะในปี สองพันเก้า เนี่ยเอาไปลงในเว็บตูนซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการลงการ์ตูนชื่อดังนะครับซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็มีการบรรยายมาน่ากลัวจนผู้คนเนี่ยชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยและผู้เขียนคนนี้เนี่ยเขายังระบุอีกว่าเรื่องราวนี้ที่เขานำมาวาดเป็นการ์ตูนเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เขานำมาจากเรื่องจริงอ่ะทีนี้เนี่ยชาวเน็ตก็เลยไปขุดนะครับจนกระทั่งไปเจอข่าวปี สองพันเก้า ที่น้ำมันเล่าไปก่อนหน้านี้นะและขุดลงมาอีกเนี่ยก็ได้เจอว่าจริงๆแล้วที่สถานีอกซูแห่งนี้เนี่ยได้มีเหตุการณ์ที่มีผู้ชายนะครับเสียชีวิตจากการโดนรถไฟทับเนี่ยหลายต่อหลายรายเลยทีเดียวนะเออถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่สยองมากๆและพอขุดลงไปลึกกว่านั้นอีกเพราะว่าพอมีชาวเน็ตสนใจเรื่องราวนี้ว่าเอ๊ะแล้วผีสาวตัวนี้เนี่ยหรือผีสาวตนนี้เนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะจึงไปสอบถามคนในพื้นที่นะครับแล้วก็ได้พบว่าเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งนะที่มาจบชีวิตตัวเองในบริเวณใกล้ๆกับรางรถไฟนั้นนะครับเธอเนี่ยเหมือนกับเป็นสาวโสดที่ผิดหวังทางด้านความรักนะครับจึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงและเธอเองเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเดียวกับผีสาวที่มาวนเวียนอยู่ที่สถานีอกซูแห่งนี้โดยว่ากันว่ามีชายหลายๆคนนะครับที่มักจะเกิดเหตุการณ์ผิดปกตินะเช่นเดินตกบันไดในบริเวณใกล้ๆกับ oksu station เนี่ยหลายต่อหลายรายบางคนก็ตกลงไปในรางรถไฟแล้วก็โดนรถไฟทับเนี่ยอย่างที่เล่ามาตามเมื่อกี้นี้นะครับทุกคนเนี่ยหรือว่าชาวบ้านแถวๆนั้นเนี่ยก็ลือว่าเป็นฝีมือของผีผู้หญิงคนนี้อย่างแน่นอนเลยเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยต่างก็ลือกันนะครับว่าผีสาวโสดเนี่ยเป็นหนึ่งในผีที่น่ากลัวมากๆนะของชาวเกาหลีคล้ายๆกับผีตายท้องกลมของประเทศไทยนั่นเองนะครับและจนสุดท้ายเนี่ยพอเรื่องราวนี้มันโด่งดังมากๆนะก็ได้มีผู้กำกับเนี่ยนำเอาเรื่องราวนี้ไปสร้างเป็นหนังนะครับเรื่อง The Ghost Station นั่นเองนะครับก็ถ้าใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถตามไปดูได้นะทั้ง Oksu Station ที่เป็นการ์ตูนผีในเว็บตูนแล้วก็เรื่อง Ghost Station ที่เป็นหนังนั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะลาไปก็ช่วยกดไลค์ที่สำคัญกดปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะจะได้ไม่พลาดเวลาที่นำมาลงคลิป อี พี ใหม่ๆแบบนี้นะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยน้ำมันก็ต้องขอลาไปก่อนว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ